สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับช่องนายเดี่ยวคนชิวชิว วันนี้นำเสนอเมนู ซาลาเปาไส้หมูแดง เดี๋ยวเราไปดูวัตถุดิบ และขั้นตอนในการทำกันเลยนะครับ นี่ก็คือส่วนของแป้ง สาลีอเนกประสงค์ตราบัวแดง ผสมผงฟู นมจืด 200 มิลลิลิตร น้ำตาลทราย 100 กรัม ยีสต์ 1 ช้อนโต๊ะ ผสม เข้ากัน หมักไว้ 10 นาที
นายกรัฐมนตรีเลือกเส้นทางที่ยากที่สุดในการออก
ต่อไป
ในการ กู้เงิน
เราก็จะนำส่วนของแป้ง ลงไปในเครื่อง ตีแป้ง นะครับ นำแป้งใส่ลงไปใน ชาม ของเครื่องตีแป้ง แล้วเราก็นำใบกวน ประกอบใส่เข้าไปนะครับ แล้วเดี๋ยวเราก็จะทำการตีแป้งไปทั้งหมด พร้อมกับนำส่วน ผสมของเหลวใส่ลงไป แล้วก็ทำการเปิดเครื่องตีไปสักระยะหนึ่ง จนแป้งเข้ากันดี เมื่อแป้งเข้ากันดีแล้วเราก็จะเติม น้ำมันพืชใส่ลงไป 50 มิลลิลิตร แล้วก็ปล่อยเครื่อง ตีไปจนแป้งเนียน ดีนะครับ เมื่อเราผสมแป้ง เนียนแล้วนะครับ เราก็จะนำออกมา นวด อีกสักประมาณ 5 นาทีนะครับ นวดให้ แป้งมีความเนียน เข้ากันดีนะครับ แล้วเราก็จะทำการหมักแป้งเอาไว้ให้แป้งขึ้นฟูนะครับ ใช้เวลาหมักไว้ ในชามนะครับ แล้วก็นำพลาสติกแรป มาแรปปิดเอาไว้ แล้วก็ พักเอาไว้นะครับเป็นเวลา1 ชั่วโมง รอให้แป้งขึ้นฟู นะครับ แล้วเราค่อยจะนำมา นวดไล่ อากาศ ก็ติดตามชมกันไปเรื่อยๆนะครับ ในการทำ ซาลาเปาไส้หมูแดง นี่เราก็นำพลาสติกแรปมาแรปปิดแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็จะนำ ผ้ามาคลุมไว้นะครับ แล้วก็ปล่อยไว้ให้ แป้งขึ้นฟูนะครับ นี่ก็คือวัตถุดิบต่างๆในการทำ ไส้หมูแดงนะครับ วัตถุดิบของเราก็ประกอบไปด้วย หมูสับ หอมหัวใหญ่ หั่นเต๋า พริกไทยป่น ผงหมูแดง สามเกลอ น้ำมันหอย ซีอิ๊วขาว ซอสฝาเขียว น้ำตาลทราย แป้งข้าวโพด เดี๋ยวเราไปลงมือทำไส้ หมูแดงกันนะครับ ก็นำกระทะตั้งเตา ใส่น้ำมันลงไปสักเล็กน้อยนะครับ แล้วก็เปิดไฟ แล้วก็ทำการวนน้ำมันให้ทั่วกระทะนะครับ แล้วก็รอให้น้ำมันเริ่มร้อน นี่เมื่อเราตั้งมาน้ำมันเริ่มจะร้อนแล้วนะครับ เราก็นำ หอมหัวใหญ่หั่นเต๋า ใส่ลงไป แล้วก็ทำการ ผัด ไปเรื่อยๆ จนหอมหัวใหญ่เรา เริ่มสุกนะครับ นี่เมื่อเราผัดมาสักระยะหนึ่งแล้วหอมหัวใหญ่เราก็เริ่มที่จะสุกแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะนำหมูสับนะครับใส่ลงไป แล้วเดี๋ยวเราก็จะทำการ ผัดรวนไป ให้หมูเรา สุกนะครับ ก็ทำการผัดรวนไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าหมูเราเริ่มสุก หมูก็จะ เปลี่ยนสีนะครับ เป็นออกเป็นสีขาวๆนะครับ นี่เราก็ทำการผัดไปเรื่อยๆ ก็ใช้เวลาในการผัดสักระยะหนึ่งนะครับ นี่เมื่อเราผัดหมูมาจนหมูสุกแล้วนะครับต่อไปเราจะเริ่มปรุงนะครับ ใส่ซีอิ๊วขาวลงไปนะครับ ตามด้วยซอสฝาเขียว แล้วก็ น้ำมันหอยนะครับใส่ลงไป เสร็จแล้วก็ตามด้วยน้ำตาลทรายนะครับ แล้วเดี๋ยวเราก็จะทำการผัดคลุกเคล้าทั้งหมดให้เข้ากันนะครับ การทำไส้ซาลาเปา หมูแดง ก็ทำไม่ยากนะครับ ก็ เพื่อนๆสนใจอยากจะลองทำซาลาเปา ก็ลองดูคลิปนี้แล้วก็ลองทำตามได้นะครับ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะเติมพริกไทยป่นนะครับใส่ลงไป แล้วก็ตามด้วยสามเกลอนะครับ ก็ใส่มากใส่น้อยก็แล้วแต่ความชอบนะครับ สามเกลอก็จะเพิ่มความหอมให้กับ ไส้ซาลาเปาของเรานะครับ แล้วเราก็จะทำการผัดคลุกเคล้าทั้งหมดให้เข้ากันอีกครั้งหนึ่งนะครับ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะครับเราก็จะนำผงหมูแดงนะครับใส่ลงไป แล้วก็ทำการผัดคลุกเคล้าทั้งหมดให้เข้ากันนะครับ ขั้นตอนการทำไส้หมูแดงก็ไม่มีอะไรมากนะครับ นี่เมื่อเราผัด มาได้สักระยะหนึ่งแล้วนะครับ เราใส่ผงหมูแดงเข้าไป สีของหมูก็จะเริ่มเปลี่ยนเป็นสีแดง ตามผงของ ผงหมูแดงที่เราใส่นะครับ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเราก็จะนำ แป้งข้าวโพดนะครับละลายน้ำแล้วก็ใส่เพิ่มลงไปนะครับ แล้วก็ทำการผัดคลุกเคล้าทั้งหมดให้เข้ากัน ใส่แป้งข้าวโพดลงไปก็จะทำให้ ไส้ ซาลาเปาเรามีความเหนียวขึ้นนะครับ ชอบเหนียวมากเหนียวน้อยก็แล้วแต่นะครับ ถ้าชอบเหนียวมากเราก็เติม แป้งข้าวโพด ใส่ลงไป มากนิดนึงนะครับ นี้การทำไส้หมูแดงของเราก็จะเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเราชิมนิดนึงว่ารสชาติที่เราปรุงไว้ได้ที่หรือยังนะครับ ถ้าได้ที่แล้วเดี๋ยวเราก็จะปิดไฟ นะครับ แล้วก็ ตักพักใส่ชามเอาไว้นะครับ ประมาณนี้ เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนอื่นกันต่อนะครับ นี่ก็คือแป้งที่เราหมักมาจน ได้ที่แล้วนะครับ ครบ1ชั่วโมง แป้งเราก็ขึ้นฟูแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็จะ แกะพลาสติกแรปออกนะครับ แล้วเดี๋ยวเราก็นำแป้งออกมาทำการไล่อากาศนะครับ ทำการนวดไล่อากาศ อีกสักระยะหนึ่งนะครับ นวด ไปเรื่อยๆนะครับ นวดแป้งไล่อากาศ เมื่อนวดแป้งไล่อากาศแล้ว เดี๋ยวเราก็จะมาทำการ ชั่งแป้งดูนะครับว่า แป้งของเรามีปริมาณเท่าไหร่ แล้วเราก็จะมาทำการ ตัดแบ่ง แป้งนะครับ เป็นลูกๆเอาไว้ เตรียมที่จะห่อไส้ ซาลาเปา กันนะครับ นี่เราก็ เริ่มตัดแบ่งนะครับ ตัดแบ่งแป้ง เป็นลูกนะครับ ซึ่งเราชั่งดูแล้ว เราก็จะตัดแบ่งชั่ง ลูกละ36 กรัมนะครับ แป้งที่เราทำครั้งนี้ก็จะตัดแบ่งได้ทั้งหมดจำนวน 20 ลูกนะครับ ลูกละ 36 กรัมนะครับ แล้วเดี๋ยวเราก็จะทำการ คลึงแป้งนะครับ คลึงแป้งเป็นลูกๆพักเอาไว้นะครับ เตรียมที่จะ ใส่ไส้ซาลาเปากันต่อนะครับ ประมาณนี้นะครับ ปั้นเป็นลูกๆไว้นะครับ นี่เราก็จะนวด คลึงแป้ง เป็นลูกๆไว้นะครับ หน้าตาก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวขอตัว คลึงแป้งไปเรื่อยๆนะครับ นี่ก็คือไส้หมูแดงที่เราตักพักใส่ชามไว้ เดี๋ยวเรามาเริ่มใส่ไส้ซาลาเปากันเลยนะครับ นำแป้งออกมา ทำการ เกลี่ยๆแป้งนะครับ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็จะตักไส้ซาลาเปานะครับ ใส่ลงไป ไส้หมูแดง จะใส่มากใส่น้อยก็แล้วแต่ความชอบนะครับ ใครชอบไส้มากก็ใส่มาก นี่เราก็จะทำการ ห่อนะครับ ห่อไส้ซาลาเปานะครับ จับจีบไปเรื่อยๆ ประมาณนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวเราก็จะ วางลงบนกระดาษรองนะครับ เดี๋ยวเราก็จะทำลักษณะนี้ไป ทั้งหมดนะครับ นี่ก็เป็นหน้าตาของ ซาลาเปาที่เราใส่ไส้แล้ว เราก็จะแต้มสีส้ม แดงไว้ที่บน เพื่อเป็นสัญลักษณ์ว่า นี่ซาลาเปา ไส้หมูแดงนะครับ เสร็จแล้วเราก็จะนำ ใส่ ซึ้ง เตรียมที่จะ นึ่งซาลาเปาต่อนะครับ ก็วางเรียงไปทั้งหมดนะครับ แล้วเราก็จะนำ ไปนึ่งใช้เวลานึ่งประมาณ 15 นาทีนะครับ นี่เราก็วางใส่หม้อนึ่งแล้วเราก็ปิดฝา นึ่งไว้ 15 นาที นี่เมื่อเรานึ่งมาจนครบ 15 นาทีแล้วนะครับ เราก็จะมาเปิดฝาดู ก็จะเห็นบางลูกนะครับ น่าจะมีแตกๆนิดนึงนะครับ นี่ก็คือหน้าตาของซาลาเปาไส้หมูแดงที่เรานึ่งเสร็จแล้ว จัดลงจานพร้อมเสิร์ฟนะครับ สีสันหน้าตาน่ารับประทานมากๆ สำหรับเมนูนี้ ชอบก็กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ให้กับช่องนายเดี่ยวคนชิวๆด้วยนะครับ และอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนเวลามีคลิปใหม่ๆลงจะได้ไม่พลาดการติดตามนะครับ สำหรับเมนูนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ แล้วพบกันใหม่เมนูหน้า สวัสดีครับ